พรเพชรคลินิกการแพทย์แผนไทย คลินิกแห่งแรกที่ให้บริการนวดแผนไทยและแผนปัจจุบัน โดยผู้พิการทางสายตาที่มีความเชี่ยวชาญทางด้านการแพทย์แผนไทย พร้อมบริการทุกท่าน ณ ถนนจันทร์เก่าซอย 5 ทุกวัน ตั้งแต่เวลา 9 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็น ปรึกษาและนัดหมายล่วงหน้าที่ 026780763 ถึง 4
ค่ะ
กลับมาว่ากันต่อครับ
ช่วงของ
ใน ช่วงบันเทิงนะครับเอาเริ่มเลยแล้วกันไม่ให้เสียเวลา
บันเทิงกันแล้วนะคะ อือฮึ
นะครับเรื่องของคุณบอยยังไงคุณเห็นเขาว่าไปมีเรื่องอะไรกับแฟนคลับยังไง
อ๋อเขาไม่ได้มีเรื่อง เขาบอกว่าแบนแฟนคลับ
ครับ
อืม
คืออย่างนี้ คือเขามีการแบนกันเหมือนกับเป็นการลงโทษแบบทหารเล็กๆอ่ะ
ค่ะมีกะ
ว่าใครทำผิดจะต้องมีการไม่ให้ถ่ายรูปไม่
ไม่ให้ถ่ายรูปคู่
กี่เดือนเหมือนนักฟุตบอล <laughs> แบนมาแล้ว
3 เดือน4 เดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะว่าเขาก็แบบ
ครับผม
ลงโทษกันเล่นๆนะคะแฟนคลับเขาก็เข้าใจไม่มีดราม่า
ครับ
ค่ะ
ก็คงจะ
แล้ว
ก็พูดกันง่ายๆนะไม่ต้องพูดกันยาวเหยียดนะครับเนื้อข่าวคุณผู้ชมคงเคยดูกันแล้วแต่ว่าผมจะบอกว่า เรื่องนี้คือประมาณว่าทางวอยก็ออกมาบอกว่าเขาไม่ได้เลือกที่รักมักที่ชัง
ค่ะ
อะไรกับแฟนคลับใดทั้งสิ้นคือหมายถึงว่ามันเป็นกฎที่เราตกลงกันแล้วก็แฟนคลับบางคนเขาก็รู้เขาก็มีวัฒนธรรมของตัวเขาอะคือเขาก็รู้ว่า อันนี้ตอนนี้ฉันโดนนะฉันก็ไม่มาให้เห็นหน้าไม่เฉียดไม่ให้เห็นหน้าคือง่าย
ใช่แล้วก็จะไม่ได้ถ่ายรูปคู่ในงานถัดไปด้วยเขาก็รู้กันเขาก็เข้าใจกันนะคะ
ๆ ใช่ครับเขาเข้าใจกันนะครับเพราะฉะนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไร
อืม
แต่ว่าจะไปมองอย่างไรก็แล้วแต่ใครจะมองอ่ะนะครับว่าอย่างนั้นเถอะนะครับ อ่ะมาอีกข่าวนึงข่าวที่ยาวเหยียดต้องพูดกันยาวเลยข่าวนี้เรื่องแพทเรื่องโตโน่ยังไงคุณ
โอ้ยอันนี้ก็เป็นกระแสเลยนะคะเขาบอกว่าโตโน่
ครับ
ถาม แพท
คือมีนักบอลเนี่ย เขาไปแท็กคุณแพท
นักบอลที่ชื่ออาทิตย์ ค่ะ
ถามว่าถามออกมีว่าโวยโวยหน่อยนะ
แท็กทำไมวะเอออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
แท็กทำไมวะ เฮ้ยเฮ้ยแท็กทำไมวะ
อืมโอ้โหคุณเอ็มวันนี้งานนี้คุณเอ็มถนัด
แท็กทำไมวะฮะไม่เรื่องเปล่า
เปล่าค่ะไม่มีโอ้โหคุณนี่จะเริ่มโชว์พาวแล้วอ่ะ
แหละ นะครับ ก็ เขาบอกว่าเขาคุณแพทก็บอกคือแท็กเนี่ยเขาอาจจะแท็กหลายคนใช่ไหม
ค่ะเขาแท็กเขาถ้าบอกว่าเขาแท็กแพทจริงแต่ว่าแพทไม่รู้เรื่องไม่ได้มีรูปคู่แต่อย่างใด
ไม่ได้ ไม่รู้เรื่อง และอีกไม่ใช่รูปมันไม่ใช่รูปสวีทอะไรเลยไม่คิดมาก
อืมเขาบอกว่า เขาอะโสดเขามีสิทธิ์เลือกเขาไม่พร้อมที่จะมีใครทั้งสิ้น
ทู นี่เรื่องแฟนเขาบอกเขาโสดไม่มีสิทธิ์เลือก
ค่ะเขามีสิทธิ์เลือกเขามีสิทธิ์เลือก
แล้วเรื่อง เขายังโสดอยู่ส่วนเรื่องเขาโตโน่เขาบอกตรงนี้อย่างนั้นรักษาแค่ระยะห่าง
เออเป็นเพื่อนกันทุกคนเข้ามาได้แต่ว่าเป็นเพื่อนกันทั้งหมด
ระยะห่างแค่นี้ป่ะ
ค่ะ
เนี่ยแค่นี้
เออ มากกว่านี้อีกระยะห่าง
อ๋อละ รักษา
คุณอะ
อะไรครับ
อืมรักษาระยะห่างเป็น
ใช่เสียเรามันโสดนี่
แค่เพื่อน
นะครับแล้วอีกเรื่องนึงล่ะเรื่องที่เขาบอกว่า
อัพค่าตัวเหรอ
ค่าตัวว่าไง
อ๋อเขาบอกว่าไม่อัพก็แล้วแต่
แล้วแต่เนื้องานเหรอ
scope แล้วแต่ rate ของงาน
ครับ
ว่าจะมีการให้โชว์ตัวร้องเพลงไหมแจกรางวัลไหมก็แล้วแต่ตามเนื้องานค่ะ
ครับผม
อืม
อ่ะก็ว่ากันไปนะครับคือผมจะบอกว่า ก็คุณผู้ชมก็ดูแล้วก็วิเคราะห์เอาเองกันแล้วกันว่า อะไรอย่างไรนะครับแต่เรื่องอัพค่าตัวเขาก็
ใช่แล้วก็รูปที่ควงแขนไปทานข้าวกันบอกว่าไม่จริงเป็นภาพตัดต่ออ่า
ตัดต่อเปล่าฮะใครไปตัดต่อ อย่างนั้นนะครับ
เออเป็นภาพตัดคุณเอ็มตัดต่อนะคะ
บ้าไม่เคยนะครับผมตัดทิ้งเลยนะครับเอาข่าวสุดท้ายสำหรับวันนี้แล้วคุณ
อืม
ลีโอนาร์โด
ค่ะ
ทำสำเร็จแล้วครับ ได้รับรางวัลออสการ์แล้วปีนี้แหละนะครับกับหนังเรื่องต้องรอดนะครับเป็นภาพยนตร์นะครับภาษาอังกฤษอะไรก็ช่างมันเถอะผมอ่านไม่ออก
อืม ค่ะ ครั้งที่ 88
ครับเป็นออสการ์ครั้งที่ 88 นะครับคือ
ในปี 2016 นี่เองนะคะ
ก็สัมภาษณ์สั้นๆนะบอกว่าตื่นเต้นที่รับรางวัลแล้วก็ เป็นความใฝ่ฝันของเขาเหมือนกันแล้วก็มีคนเคยส่ง
ภาพล้อเลียน
ภาพล้อเลียนทำการ์ตูนล้อเลียนไปที่เว็บไซต์ต่างๆว่าเมื่อไหร่เขาจะได้แล้วเขาก็ได้นะครับวันนี้เขาก็ได้แล้วสำหรับออสการ์ แล้วก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของลีโอนาร์โดนะครับกับหนังที่เขาเล่นล่าสุดเนี่ยนะครับก็ยินดีด้วยนะครับ
ต้องรอด
แล้วเขาก็รอดจริงๆฮะได้จริงๆนะครับ
ค่ะ
ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมและก่อนที่จะจากกันไปเรามาย้ำอีกครั้งหนึ่งเรื่องช่องทางการรับชมนะครับนั่นคือทาง YouTube Fepblind TV ทาง Facebook ก็ Fepblind TV เหมือนกันและทางเว็บไซต์ครับ tv.fepblind.org ที่เรานำสิ่งดีๆมามอบกับท่านไม่ว่าจะเป็นรายการนี้รายการคุยกับน้ำเพชรรายการ Super Human และอีกหลายๆรายการที่กำลังออกอากาศให้ท่านชมอยู่หวังว่าท่านชมและท่านคงชื่นชอบแล้วยังไงก็ช่วยกันคอมเมนต์มาด้วยอยากจะชมอะไรต้องการอะไรอยากจะให้เราเสนออะไรให้กับท่านชมก็บอกเรามานะครับ
ค่ะติชมกันได้นะคะแล้วก็ขอขอบคุณ
ท่าน ครับ ใช่ครับ
Good Water ด้วยนะคะสำหรับผู้สนับสนุนใจดีของเรานะคะ
หันไปมองเวลาใจหายวูบในตูบตกน้ำครับเวลาหมดแล้วนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้เราสองคนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ